ครับ ตรงนี้คือท่าเรือท่าเตียนนะครับ เป็นท่าข้ามฟากไปวัดอรุณเขาจะเรียกกันว่า ท่าเรือโดยสารท่าเตียน ตรงนี้กำลังซ่อมบำรุงนะครับ เป็นกำแพง ริมเจ้าพระยา นี่ครับกำลัง รีโนเวทใหม่ กำลังปรับปรุงภูมิทัศน์ ถ้าทำเสร็จนี้จะสวยงามมากนะครับ โซนทางนี้ โซนฝั่งนี้เป็นโซนทางวัดพระแก้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ ท่าเรือท่าเตียน ยิ่งใหญ่และก็สวยงามอลังการนะครับ ดู ท่าเรือริมเจ้าพระยาไล่ตั้งแต่ท่าช้างมา ท่าช้าง มาจนมาถึงท่าเตียนจนไปถึงสะพานพุทธ ก็จะเป็น ศาลาที่พักแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ ท่าเตียน จะคล้ายๆกับฝั่งทางท่าช้างที่ตรงข้ามศิริราช ท่าช้างท่าพระจันทร์ นี่นะครับก็มีนักท่องเที่ยวที่ข้ามไปข้ามมาจากฝั่งนี้ข้ามไปฝั่งทางวัดอรุณ นี่เห็นไหมครับจะมีนักท่องเที่ยวอยู่ข้างในอาคาร พอสมควรนะฮะแล้วก็จะมีเห็นไหมครับจะมีนักท่องเที่ยวที่ทยอยเดินข้ามมา เพื่อที่จะมาขึ้นเรือ จะข้ามฝั่งหรือว่าจะโดยสารไปที่อื่น เห็นไหมครับ เป็นภูมิทัศน์ที่สวยงามนะครับท่าเรือท่าเตียน ตรงนี้นักท่องเที่ยวก็เป็นเหมือนกับแลนแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับเพราะว่า กำลัง renovate กำลังสร้างและฝั่งตรงข้ามที่เรามองเห็นนะครับจะเห็นพระปรางของวัดอรุณ เด่นชัดเลยนะครับอยู่ตรงข้ามเลย เรียกว่าสวยงามแล้วก็จะมีเห็นไหมครับนี่ ดูนักท่องเที่ยวนะครับไม่เคยขาดนะครับถ้าเรามายืนอยู่ตรงนี้ตลอดนี้จะเห็นนักท่องเที่ยวที่ข้ามไปข้ามมาตลอดเลย และข้างในอาคารก็จะเป็นที่พัก เขาเรียกว่าที่พักคอย มีเก้าอี้มีเรียกว่ามีเครื่องอำนวยความสะดวก ที่อยู่ข้างในนะครับแล้วก็จะมีบอก ค่าโดยสารและจะมีระยะทางให้เราได้เห็นเลย นี่ครับและตรงนี้จะเป็นจุดแลนด์มาร์คคือเป็นจุดที่เรือมาเห็นไหมฮะจะถ้ามองจริงๆจะเห็นเรือมาตีกรรเชียงคือวน เรือโดยสารทุกลำนะครับ เห็นไหมครับนี่ ลักษณะคือมาแล้วก็จะตีกรรเชียงแล้วก็จะวนกันอยู่ตรงนี้วนจากฝั่งนู้นข้ามฝั่งนี้ก็มีแล้วก็จะมีเรือหางยาวที่ วิ่งมาแล้วก็ วนกลับตรงนี้ครับเห็นไหมครับ ดูให้ดีนะครับ เห็นไหมฮะดูเรือครับ เรือจะตีกรรเชียงแล้วก็วนแล้วก็จะได้ยินเสียงพวกแตร ดังอยู่ไม่ขาดเพราะว่าต้องส่งสัญญาณให้รู้นะครับว่าเดี๋ยวจะ เกิดอุบัติเหตุเรียกว่าเรือชนกัน จะมีโป๊ะอยู่หลายหลายโป๊ะนะครับฝั่งนี้จะมีสองโป๊ะแล้วก็ ข้างหน้าเราก็จะมีอยู่สองโป๊ะเหมือนกันเห็นไหมครับ ตรงนี้จะเรือจะเยอะมากนะครับถ้าขับไม่เซียนนี่มีโอกาสที่จะชนกันได้เลย เห็นไหมครับ แล้วจะถ้ามองจากตรงนี้จะมองเห็น พระปรางของวัดอรุณชัดเจนมากนะฮะ ตรงนี้จะมีเรือเรือเล็กเรือใหญ่จะวิ่งผ่านตรงนี้ตลอดเลยดู ดูเรือนะครับ โอ้ดูนะครับเป็นเรือสำราญเห็นไหมฮะจะมีพวก สองชั้นมี ผู้โดยสารที่เขาซื้อตั๋วกันนั่งกินนั่งเที่ยวอยู่ข้างใน ตรงนี้เป็นจุดอ่าเรียกว่าจุดพักคอยแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวที่มา เช็คอินถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยนะครับ และฝั่งขวามือที่เรามองเห็นจะเป็นหอประชุมของกองทัพเรือ เห็นไหมครับ สวยงามนะครับ ตรงข้ามจะมองเห็น ฝั่งของวัดอรุณอยู่ตรงนู้นเลยครับเอ้ยวัด ตรงนี้เลยครับเห็นไหมสวยงามมากนะครับ และตรงนี้เรือจะเยอะมากเห็นไหมถ้าดูดีๆจะมองเห็นเรือหางยาวเรือ นำเที่ยว แล้วก็เรือข้ามฟาก